เจนนี่-ยิวไปอย.แล้วเรียนรู้คำต้องห้ามเวลาขายของไม่ให้ผิดกฎหมายลั่นทุกคนต้องฟังผู้บริโภคต้องได้ของดีที่สุดข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาทุกคนไปดูเรื่องราวที่เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นได้โพสต์คลิปหลังเดินทางไปที่อย.พร้อมแคปชั่นว่าความรู้เต็มหัวตอนนี้อยากส่งต่อมากวันนี้ยิวกับเจนได้ความรู้ใหม่เยอะมากกับการเป็นผู้ประกอบการขายของออนไลน์ใดๆได้เรียนรู้ถึงคำต้องห้ามที่ทั้งทางแพลตฟอร์มและอย.ห้ามรวมถึงคำไหนพูดได้คำไหนพูดไม่ได้เยอะมากถ้าเจนนี่พูดใน 2-3 ชั่วโมงก็พูดไม่หมดหลังจากนี้ให้ทุกคนติดตามไว้ดีๆเพราะเป็นความรู้ที่ทุกคนต้องรู้เพราะไม่อย่างนั้นนอกจากช่องจะบินแล้วมันจะเข้าเรื่องผิดกฎหมายด้วยถ้าทุกคนรู้ก็จะสบายใจทุกฝ่ายรวมถึงผู้บริโภคด้วยหลังจากนี้การขายของของยิวเจนเราเข้ามาเรียนรู้กับทางอย.แล้วด้านยิวฉัตรมงคลสามีกล่าวว่าคำต้องห้ามเป็นคำที่อย.กำหนดไว้หมดเลยถ้าเราทำตามคำต้องห้ามของ TikTok ได้เป๊ะๆเราก็ไม่ต้องกลัวผิดกฎหมายเจนนี่กล่าวว่าติดตามพวกเราไว้ความรู้เต็มสมองพร้อมปล่อยความรู้มากพรุ่งนี้ไปสคบ.ต่อบอกแล้วว่าเราจะเติบโตอย่างแข็งแกร่งและสวยงามการขายของของเราต้องไม่เป็นภาระให้ใครต้องเป็นการช่วยแบ่งเบาภาระให้หน่วยงานต่างๆด้วยผู้บริโภคต้องได้ของดีที่สุดถูกที่สุดขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ